รีวิวครับผม M62 นะครับผมติดตั้งชุดเทอร์โบนะครับผมก็จะเป็นโบใหญ่โขงซิ่งสูตรช่างบิ๊กนะครับผม ก็มาลองนะครับผม ก็โบใหญ่นะครับผมเรื่องโบใหญ่ข้อดีของโบใหญ่คือเรื่องกำลัง แต่ข้อเสียมันคือเรื่องรอรอบนะครับ แต่ถ้าโบใหญ่ทำให้รอบมาไวได้แล้วก็เรื่องแรงแรงแน่นอนนะครับผมเอาฟังเสียงกันหน่อย ค่อยไปดูพุทธ กดเสียงหน่อย ครับโบใหญ่เรื่องเสียงดุดันแน่นอนนะครับผมสำหรับสเปคนี้ลูกค้าใช้รอบงานปั่นนะครับผมจะเป็นโลสี่ใช้รอบเครื่องสักประมาณ 1,800 นะครับ เรามาลองไฮหนึ่งนะครับผมเช็คบูทโบใหญ่นะครับผม เดิมๆลูกค้าติดเทอร์โบมาแล้วนะครับแต่เป็นติดของที่อื่นนะครับผมวันนี้คิดถึงช่างบิ๊กนะครับผม ก็เราไม่ได้ปรับปรุงปรับแต่งนะครับผมนี่ฮะบูทคือมีให้เล่นตลอดนะครับโบใหญ่รอบต่ำๆนะครับผม ติดเหนียวเหนียว โอ้เรากดบูทโชว์หน่อยกดโชว์หน่อย โอ้โหล้อฟรีไม่ไปนะครับผม เรื่องโบใหญ่สำคัญนะครับผม บูทต้องให้ไวกว่าโบเดิมหรือโบเล็กนะครับผม แล้วก็ต้องคลายไอเสียให้ไวด้วยนะครับผมจะได้แรงม้าที่ สมบูรณ์นะครับผม คันนี้บูท25นะครับผมมีไว้ให้เล่นตลอดนะครับผมถ้าไม่กลัวพังนะครับผม มีให้เล่นตลอดเลยนะครับติดตั้งอยู่ที่ดอนพุธนะครับสระบุรี งานไถเหนียวๆนะครับผม ก็คือลูกค้าเขาติดเทอร์โบมาจากที่อื่นแล้วนะครับผมเราก็ได้มาเป็นช่างคนที่2นะครับผมของสำหรับคันนี้ เราก็จะทำของเราให้ดีที่สุดนะครับผม สำหรับอาการที่เจอนะครับผมที่ลูกค้าแจ้งเข้ามาก็คือว่า พอรอบ ปั่นมันตื้อนะครับผมเวลามันจะดับมันก็ดับไปเฉยๆนะครับผม เรื่องโบใหญ่นะครับผม บูทไวอย่างนี้นะครับผมรับประกัน ไม่แรงก็พังนะครับผม แต่ลูกค้าขอเต็มที่เราก็จัดให้นะครับ กินเหนียวๆนะครับผม ล้อมันไปไม่ได้แล้วรถมันแรงอยู่ ล้อมันฟรีแล้ว นี่นะครับผมก็เมื่อกี้ก็อาจจะได้ยินเสียงบ้างไม่ได้ยินเสียงบ้างแออัดหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็น่าจะจบแล้วครับผมลูกค้าลองแล้วโอเคถูกใจดีกว่าเดิมนะครับผม ในตู้แอร์แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับผม เสียงหวานๆดุดันนะครับผมตามสไตล์โครงซิ่งของสูตรช่างบิ๊กนะครับผม เรื่อง boost ต้องไวนะครับผมถ้า boost ไม่ไวสู้โบเดิมไม่ได้เลยนะครับผมการจะอัพโบแต่งนะครับผมต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยเพราะว่า M62 มันเป็นรถลดรอบนะครับผมมันไม่ใช่รถกำลังเหมือน L50 นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมมาบอกปัญหาว่าเจออะไรบ้างนะครับผมเราจะได้จัดหาเทอร์โบให้นะครับผม อาจจะจบอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างขออภัยนะครับผมแต่ก็ดีกว่าที่ทำมาแน่นอนนะครับผม ครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับขอบคุณครับผม